จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มีแนวทางหวยหุ้นไทยเย็นของวันที่สิบหกพฤศจิกาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้าเนาะของหุ้นไทยเย็นวันที่สิบห้าพฤศจิกายนเนาะจ้า ว่า ผลออกตัวใดเนาะจ้ะ จากที่เราให้ไปเราก็ให้ฟันเก้าวิ่งรูดศูนย์กับเก้า ผลที่ออกมาบนออก หกเจ็ดสามล่างออกเจ็ดเก้าจ้ะ เราก็เข้าล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูดเก้าก็ออกเจ็ดเก้าเนาะจ้ะ เป็นจังไดแน่เนาะจ้ะผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะ สำหรับหุ้นไทยเย็นวันที่สิบห้าพฤศจิกายนเนาะจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะกับเขาล่างกันไป กับเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วกับไปตามต่อด้วยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นจีนของวันที่สิบหกพฤศจิกายนเนาะจ้ะ ว่ามีแนวทางขอไปจ้ะ หวยหุ้นไทยเย็นเนาะจ้ะของวันที่สิบหกพฤศจิกายนเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เนาะจ้ะเนาะ จะเฮากลับมาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทาง หวยหุ้นไทยเย็นวันที่สิบหกพฤศจิกายนเนาะจ้ะกลับไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่นห้า กับเด่นหก ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันห้า วิ่งรูดก็ให้หกกับห้า ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่จ้ะไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะเนาะ ตัวรองก็ให้ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวจอสองตัวเนาะจ้ะ ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อสำหรับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแหน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่ายเด่นง่ายกว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เป็นได้แน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะ เบิ่งแนวทางหวยหุ้นไทยเย็นของวันที่ สิบหก พฤศจิกาไปแล้วเนาะจ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้ว มีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเฮาสิได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า